ครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร พระเยซูทรงนำหน้าเข้ารบประจันบาน พระคริสต์เจ้าแม่ทัพใหญ่ พาไปรบศัตรู เวลารบต้องคอยดูธงกางเขนโบกอยู่ เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร จงตามองค์พระเยซู เราชนะซาตาน เหมือนกองทัพอันเกรียงไกร ศิษย์พระคริสต์นับล้าน ทำสงครามกับมารร้ายคล้ายกับศิษย์โบราณ เราไม่แตกแยกจากกัน แต่มีใจกลมเกลียว ความเชื่อความหวังความรักเรามีหลักอย่างเดียว เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร จงตามองค์พระเยซู เราชนะซาตาน ยศศักดิ์สง่าราศีของโลกนี้สูญหาย ความรอดในพระเยซู ไม่มีที่สุดปลาย พยามารคอยกีดกัน แต่ยิ่งแพ้ไพศาล เชื่อสัญญาของพระคริสต์เรามีชัยแก่มาร เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร จงตามองค์พระเยซู เราชนะซาตาน จงก้าวหน้าเดินต่อไป รวมกับศิษย์ทั้งหลาย รวมประสานเสียงบรรเล เป็นบทเพลงถวาย ร้องสรรเสริญพระบารมีแด่องค์พระเยซู ทูตสวรรค์และชาวโลกสดุดีเชิดชู เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร จงตามองค์พระเยซู เราชนะซาตาน
ความชั่วร้ายครั้งที่แล้วนะครับเราคิดไหมครับว่าคริสตจักร ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจนถึงขนาดนี้ พระเจ้าต้องการอะไรจากเรามากกว่านี้อีกเราต้องแสวงหาการทรงนำของพระเจ้าและพระทัยของพระองค์ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ เราก็จะเหมือนกับอเมริกาเหมือนกับอิสราเอลในสมัยของอาบีเมเลกอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีโรงเรียนคริสต์แห่งหนึ่งครับก็มีรูปปั้นผู้ก่อตั้งโรงเรียนตอนใกล้สอบนะครับพี่น้องครับจะมีพวงมาลัยมาวางไว้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทยกลับมาดูที่อเมริกานะครับทิ้งความเชื่อของชาวอเมริกันนั้นทำให้เกิดอย่างน้อยสี่ประการที่เป็นผลกระทบที่ใหญ่มากหนึ่งคือทำสิ่งผิดให้กลายเป็นสิ่งถูกเรื่องเพศสัมพันธ์การอยู่กินกันก่อนแต่งงานเคยเป็นเรื่องผิดปกติมากๆแต่ตอนนี้ทำได้และตอนนี้ก็ลามเข้ามาในเมืองไทยนะครับพี่น้องไปดูหอพักหอพักที่อยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยนะครับนอกจากจะพบกับสถานบันเทิงเริงรมย์แล้ว เราก็ยังเห็นว่า นักศึกษาผู้ชายผู้หญิงนะครับไปอยู่ห้องเดียวกันนั่นคือตัวอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วผลกระทบประการที่สองก็คือทำสิ่งที่น่าตกใจให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาการแสดงอะไรต่างๆนะครับในรายการทีวีนะครับก็จะมีเรื่องของ อารมณ์ขันที่ลามกแล้วมันก็สร้างมาตรฐานสังคมที่เสื่อมทรามลงทำสิ่งที่เดิมทีสังคมรับไม่ได้ให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาผลกระทบประการที่สามครับคือทำสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายแก้ให้ถูกยกอย่างเช่นคนกลุ่มหนึ่งครับที่มีพฤติกรรมทางเพศเนี่ยนะครับที่ก่อให้เกิดโรคเอดส์เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วในสามสิบปีที่แล้วนะครับโรคเอดส์นั้นถือว่าเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงแต่คนกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะให้ กฎหมายรับรองมีการรณรงค์เพื่อที่จะให้เขาสามารถแต่งงานกันได้อยู่กินกันอย่างถูกกฎหมายด้วยนี่คือแก้ สิ่งที่ผิดให้กลายเป็นสิ่งที่ถูกมันคืบคลานขึ้นมาถึงระดับกฎหมายแล้วนะครับและที่เลวร้ายที่สุดประการที่สี่ผลกระทบประการที่สี่ก็คือว่า ทำสิ่งที่เป็นความบาปเป็นความชั่วร้าย นะครับแล้วให้กลายเป็นพระเจ้าล่าสุดนะครับประมาณเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ มีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาก็คือ อนุญาตให้ลัทธิบูชาซาตานเนี่ยนะครับ เป็นศาสนาหนึ่งของอเมริกาไปแล้วสามารถจดทะเบียนนะครับเป็นองค์กรทางศาสนาหนึ่งผลผูกพันทางกฎหมาย สามารถเรียอะไรเงินถวายได้และต้องเสียภาษีอีกพี่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นที่อเมริกาไม่นานครับขึ้นที่เมืองไทยเช่นเดียวกันนั่นคืออันตรายของความชั่วร้ายอันตรายของความชั่วร้ายประการที่สองนะครับเกิดจากความเย่อหยิ่งครับความเย่อหยิ่งของอามีเมเลกซึ่งถือว่าเป็นผู้นำที่ไร้ศีลธรรมในช่วงต้นของบทที่เก้าของผู้วินิจฉัยนะครับบอกว่าเขาถามประชาชนอิสราเอลว่าเราควรจะมีผู้นำหลายคนหรือคนเดียว กำลังโยนหินถามทางหรือว่าถามนำครับว่า เขาอยากจะเสนอชื่อตัวเองเนี่ยให้เป็นผู้นำเรามาดูกันนะครับในรายละเอียดเนี่ยพระคัมภีร์บทที่เก้าของผู้วินิจฉัยเนี่ยนะครับได้เห็นพฤติกรรม ของคนที่ไม่มีศีลธรรมที่จะเป็นผู้นำเนี่ยนะครับสามประการด้วยกันประการแรกก็คือซื้อเสียงครับไม่ผิดอะไรกับสมัยนี้เลยนะครับเสียงจากพี่น้องโกงการเลือกตั้งคอร์รัปชันเล่นการเมืองประการที่สองก็คือว่าเขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งด้วยมือที่เปื้อนเลือดกลัวว่าจะมีการต่อต้านจากพี่น้องเขาเองนะครับก็เลยฆ่าพี่น้องทั้งหมดพี่น้องครับ มือที่เปื้อนเลือดคืออะไรฆาตกรรมนะครับโลกทุกวันนี้นะครับ เปื้อนเลือดของเด็กทารกไร้เดียงสาที่ถูกทำแท้งเราจะเห็นว่าผู้นำที่ไร้ศีลธรรมก็นำมาสู่สังคมที่ไร้ศีลธรรมพี่น้องทราบไหมครับว่าเขามีการคำนวณกันนะครับว่าคนที่ตายในสงครามเวียดนามนี่นะครับจำนวนเนี่ยนะครับน้อยกว่าเด็กทารกที่ถูกทำแท้ง ถ้าเทียบกันนะครับก็บอกว่าเอารายชื่อเนี่ยที่บันทึกอยู่ที่อนุสรณ์สถานเวียดนามนะครับของฐานเวียดนามเนี่ยมาต่อกันเนี่ยมันจะยาวประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองแต่ถ้าเอาจำนวนเด็กทารกเนี่ยนะครับที่ ถูกทำแท้งที่บริสุทธิ์ครับที่ถูกฆ่าเนี่ยนะครับเรียงต่อกันมาเนี่ยนะครับ ยาวถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวสองร้อยเมตรกับหนึ่งร้อยกิโลพี่น้องคิดดูสิครับว่ามันห่างกันขนาดและประการที่สามนะครับผู้นำที่ไม่มีศีลธรรมนั้นมีความสุขในการเหยียดหยามพระเจ้าพระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับในบทที่เก้าข้อที่หกของผู้วินิจฉัยบอกว่าอาบีเมเลกนั้น ได้รับการสถาปนานะครับเข้ารับตำแหน่ง ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เสาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่ที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัมนี่คือการเหยียดหยามพระเจ้า เวลาที่เขารับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ในสถานที่ที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัมทั้งที่เขาโกงการเลือกตั้งเขาฆ่าพี่น้องของเขาเขาทำบาปมากมายเป็นความชั่วร้ายเขาใช้พระเจ้ามาเป็นเครื่องมือแทนที่จะเอาตัวเองเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเขาอ้างพระเจ้าเข้าข้างตัวเองเอาพระเจ้ามาอยู่ฝ่ายตัวเองแทนที่จะให้ตัวเองนั้นอยู่ฝ่ายพระเจ้านั่นคือความเย่อหยิ่งของผู้นำที่ไร้ศีลธรรมครับประการสุดท้ายในเช้าวันนี้ เป็นคำอุปมาแรกในพระคัมภีร์ครับเป็นเรื่องราวที่สวยงามมากเพราะว่าเป็นเรื่องของต้นไม้ช่วงนี้หลายๆท่านนะครับติดโควิดอยู่กับบ้านนะครับ work from home นะครับ หลายคนปลูกต้นไม้แล้วก็ฝนก็ตกนะครับต้นไม้ก็โตแล้วก็ดีใจสวยงามเราเห็นความสวยงามของต้นไม้สามชนิดนะครับในอุปมาในพระคัมภีร์ตอนนี้ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าวินิจฉัยบทที่เก้าข้อที่เจ็ดเมื่อโยธามทราบเรื่องเขาก็ขึ้นไปอยู่บนภูเขาเกริซิม ตะเบงเสียงตะโกนบอกเขาทั้งหลายว่า ชาวเมืองเชเคมเอ๋ยขอจงฟังข้าเพื่อพระเจ้าจะทรงฟังเสียงของเจ้าทั้งหลาย ครั้งหนึ่งต้นไม้ต่างๆได้ออกไปเจิมตั้งต้นไม้ต้นหนึ่งไว้เป็นราชา พวกมันไปเชิญต้นมะกอกว่าเชิญท่านปกครองเราเถิดแต่ต้นมะกอกตอบว่า จะให้ฉันหยุดผลิตน้ำมันซึ่งเขาใช้ถวายเกียรติแด่พระและแก่มนุษย์เพื่อไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือแล้วต้นไม้เหล่านั้นจึงไปพูดกับต้นมะเดื่อว่า เชิญท่านมาปกครองเราเถิด แต่ต้นมะเดื่อตอบว่าจะให้ฉันหยุดผลิตรสหวานและผลดีของฉันไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือต้นไม้เหล่านั้นก็ไปพูดกับเถาองุ่นว่าเชิญท่านมาปกครองเราเถิดแต่เถาองุ่นตอบว่าจะให้ฉันหยุดผลิตเหล้าองุ่นอันเป็นที่ชื่นใจพระและมนุษย์ไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือพี่น้องครับเราจะเห็นต้นไม้สามประเภทนะครับหนึ่งคือต้นมะกอกสองคือต้นมะเดื่อสามคือเถาองุ่นต้นองุ่นตอนนี้มาถึงต้นที่สี่นะครับต้นไม้ทั้งสิ้นก็ไปพูดกับต้นหนามว่าเชิญท่านมาปกครองเราเถิดต้นหนามจึงตอบต้นไม้ทั้งหลายว่าถ้าทั้งหลายจะเจิมตั้งฉันให้เป็นราชาของท่านจริงๆจงมาอาศัยใต้ร่มเงาของฉันเถิดมิฉะนั้นก็ให้ไฟเกิดจากต้นหนามเผาผลาญต้นสนสีดาเลบานอนเสียพี่น้องก็จะเห็นว่าสามต้นแรกเนี่ยแตกต่างจากต้นที่สี่ก็คือต้นหนามนะครับสามต้นแรกเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีร่มเงาครับเป็นต้นไม้ที่สวยงามต้นไม้ที่มีคุณค่าเป็นต้นไม้ที่สร้างผลผลิตได้เยอะมากเลยเป็นต้นไม้ที่ดีนะครับแต่ต้นหนามนะครับซึ่งเป็นประเภทที่สี่นี้ถามว่ามีร่มเงาไหมครับไม่มีแต่ต้นหนามเนี่ยอยากจะขึ้นมาเป็นใหญ่เมื่อต้นไม้นะครับทั้งหลายเนี่ยเชิญต้นไม้สามสามต้นเนี่ยเขาบอกไม่เอา ต้นไม้ที่ดีๆนะครับต้นไม้ที่ ที่ที่สุดยอดเลยเขาบอกไม่เอาต้นหนามที่ไม่มีเงานะ กลับกลายบอกว่าถ้าจะตั้งฉันให้เป็นพระราชาก็มาอาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของฉันเถิดในเมื่อพวกแกเชิญฉันเนี่ยมาเป็นกษัตริย์เป็นพระราชาแล้วเนี่ยถ้าไม่มา ฉันก็จะให้ไฟที่เกิดจากตัวฉันเนี่ยเผาผลาญพวกแกกินนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่า คนที่เกี่ยวข้องคนที่ดีนะครับ ไม่แยแส ไม่อยากยุ่งกลัวงานเข้า กลัวเหนื่อยพี่น้องครับต้นไม้แต่ละต้นกล่าวว่าไม่ ฉันไม่ต้องการนำ ไปให้คนอื่นเถอะและเหตุผลก็ดูดีนะครับเพราะว่าต้นมะกอกบอกว่าจะให้ฉันหยุดผลิตน้ำมันซึ่งพวกท่านใช้ในพระวิหารเหรอนี่พระวิหารนะครับเดือพูดยังไงครับบอกว่าผลของฉันเนี่ยมันให้รสหวานเป็นอาหารที่ดีของประชาชนอิสราเอลคุณจะให้ผมเนี่ยนะไปกวัดแกว่งเหนือต้นไม้ทั้งหลายทำไมแล้วก็เถาองุ่นบอกว่าจะให้ฉันเนี่ยซึ่งเป็นผลผลิตของเหล้าองุ่นเนี่ยที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับประชาชน นะจะให้ฉันเนี่ยไปกวัดแกว่งเป็นพระราชาทำไมเมื่อคนดีปฏิเสธที่จะทำสิ่งที่ดี เมื่อคนดีปฏิเสธการทำสิ่งที่ดีที่สุดผู้คนก็ไปที่ ไม้หนามครับเอ็ดมันด์เบิร์กนะครับ เขาเขียนคำคำหนึ่งประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากสิ่งที่ความชั่วร้ายเนี่ยนะครับจะชนะ สิ่งที่จำเป็นที่ความชั่วร้ายจะชนะได้ พูดง่ายๆก็คือว่าความชั่วร้ายเนี่ยนะครับจะชนะได้สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คืออะไรครับทำให้คนดีไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆนั่นแหละครับ คือการวางเฉยการวางเฉยไม่ทำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเป็นความชั่วร้ายอย่างหนึ่งนำอันตรายเข้ามาสู่ชุมชนของพระเจ้าอาบิเมเลคนะครับตรงกันข้ามกับกีเดียนหรือกีเดโอนพ่อของเขาเขายึดอำนาจ และในที่สุดนั้นเขาก็ตายอย่างน่าอนาถการตายโดยน้ำมือของผู้หญิงที่ทุ่ม หินโม่ ก้อนบนนะครับลงมาอีกหลาย ปีต่อมานะครับในยุคของซามูเอล ก็ได้มีการเขียนถึงการตายของอาบิเมเลกอย่างน่าอนาถนี้ว่าใครฆ่าอาบิเมเลกบุตรเยรุบชาเบตคำว่า ชื่อเยรุบเบเชตเนี่ยก็เป็นชื่อภาษาฮีบรูนะครับของกิเดโอนในพระคัมภีร์สองซามูเอลบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ด โยอาบนะครับแม่ทัพของดาวิดส่งข่าวกลับมาให้ดาวิดใครฆ่าเอบิเมเลก ไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งหรือที่เอาหินโม่ท่อนบนทุ่มเขาจากกำแพงเมือง พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะปกปิดยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ความจริง ก็ยังเป็นความจริงอยู่แต่นี่คืออันตรายของความชั่วร้ายครับแม้ว่าในช่วงแรกนะครับ จะมีคำพูดที่บอกว่าเอบิเมเลกนั้น เขาตายเพราะว่าเขาถูกทหารคนสนิทของเขาฆ่าตายแต่หลังจากงานศพผ่านไปแล้วนะครับความจริงก็ปรากฏว่าคนนี้เป็นยังไงและนี่แหละครับคืออันตรายของความชั่วร้าย เราจะต้องระมัดระวังครับเพราะมันอยู่ใกล้ตัวเราจนบางครั้งเราอาจจะไม่ได้สังเกตว่า มัน มาแล้วขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรนะครับให้เราอ่านสุวรรณพจน์ ด้วยกันนะครับในข้อที่สิบเก้า ยี่สิบของผู้วินิจฉัยบทที่เก้าถ้าเจ้าทั้งหลายได้กระทำด้วยความจริงใจ และเที่ยงธรรมต่อเยรุบาอันและครอบครัวของท่าน ในวันนี้ ก็จงชื่นชมในอาบีเมเลกเถิดและให้เขามีความชื่นชมยินดีในเจ้าทั้งหลาย แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ขอให้ไฟออกจากอาบีเมเลกเผาผลาญชาวเมืองเชเคมและเบตมิโล และให้ไฟออกมาจากชาวเมืองเชเคมจากเบตมิโลเผาผลาญอาบีเมเลกเสียสุดท้ายนะครับจบไม่ดีครับไฟก็จะเผาผลาญอาบีเมเลกในที่สุดความชั่วร้ายก็จะถูกเผาในบึงไฟชั่วนิรันดรขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ